วันนี้นะคะชีจะมารีวิวสกุชชี่ขาไก่ของ Eric นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเขียนเป็นอักษรภาษาจีนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอักษรภาษาญี่ปุ่นคลาดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะคะก็คือ Eric นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างหลังของเขานะคะก็จะมีเขียนคำว่า Eric นะคะ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นบลาบาบาบานะคะ ซึ่งอ่านไม่ออกเนาะ แล้วก็จะมีเป็นรวงข้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ นะคะ ถุงมันก็แงะอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแกะง่ายๆเลย อ่า ออกมาแล้ว นี่นะคะก็คือตัวด้านในของสกุชชี่นะคะ ก็จะแบบนี้เนื้อนุ่มมากเลย นี่นะ กลิ่นของเขานะคะก็จะเป็นกลิ่นขนมปังนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้หอมอะไรมากมายนะ เดี๋ยวเรามาดูความสโลว์ของเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะ สโลว์มากเลย สีก็เหมือนขนมปังแบบเดะๆเลยนะ สโลว์ซอฟต์แล้วก็นุ่มมากเลยนะคะตัวนี้ ซื้อมาเราคุ้มกับราคาแน่นอน ตัวนี้นะคะ เท่าที่ชี้ดูมาแล้วมันก็ไม่มีลายเส้นเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ชีก็ขอจบการรีวิวสกุชชี่ขาไก่ไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะ ส่วนวันนี้นะคะ ชีก็ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย